สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอดู YouTube ออนมณีจันทร์คลิปนี้จะเป็นคำทำนายของชาวราศีกันกับชาวลัคนากันในเดือนพฤศจิกายน พ.ศ. 2564 ค่ะ เราจะใช้ไพ่ เทพพระเจ้าฮินดูนะคะ God and Goddess เป็นเทพทางฮินดู คลิปนี้จะเป็นของท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ 16 กันยายนจนถึงวันที่ 15 ตุลาคมของทุกปี ตัดเวลาตั้งแต่ 16 กันยาจนถึง 15 ตุลาคมของทุกปีนะคะ คลิปนี้ใช้ดูได้ทั้งราศีกันกับลัคนากัน แล้วก็ท่านใดที่ต้องการดูคลิป 12 ราศีย้อนหลัง กรุณาเข้าไปดูที่ playlist ของช่องหมอดู YouTube ออนมณีจันทร์นะคะ หรือกดดูที่ตัว V กดดูที่ตัว V เพื่อเข้าไปดูที่ใต้คลิปได้ ท่านใดที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรก ขอความกรุณาช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แทนค่าครูให้เอด้วยนะคะ เราก็จะมาเริ่มกันเลยนะคะ พญายม สุวรรณสุวรรณ พระแม่ทุรคา พญาครุฑ นารายณ์นารายณ์พระนารายณ์ องค์อมรินทร์หรือพระอินทร์ พระศิวะ เทวีแห่งเหล้า หรือเทวีแห่งความมืด อวตารนารายณ์ปางที่หนึ่ง มัสยาอวตาร พระนารายณ์ หนุมานจ๋าจ้ะ มันก็ตีง่ายๆ ตีแบบง่ายๆเลย พระหนุมานเป็น มาคู่กันเลย หนุมานคือทหารเอกของ พระรามสำหรับไพ่พระรามนะคะสำหรับไพ่เนี่ยสีรามนะสีรามเนี่ยเป็นไพ่ที่หมายถึงการคืนดีกับคนรักเก่า เหมือนพระราม ตามหานางสีดา แล้วก็หน่อยทะเลาะกันจริงๆแล้วคือปางที่7เนี่ย เป็นปางที่แบบเหมือนมาใช้กรรมเรื่องคู่โดยตรงต่างจากปางที่8มากปางที่8เนี่ยเป็น infinity ชายาเยอะ ได้นางฟ้า 64,000 คนเป็นชายามีชายาเป็นมนุษย์มีชายาเป็นผู้หญิงเลี้ยงวัวเป็นพราหมณ์เป็นอะไรเยอะแยะไปหมดเลยทีเนี้ยชาติเนี้ยเป็นชาติที่มีชายาคนเดียวแล้วก็ความรักไม่สมหวังแต่ชาติที่7แต่ปางที่7เนี่ยเป็นปางที่ไคลแม็กซ์ นั่นก็คือจุดจบของพระนารายณ์เอ้ยจุดจบของพระรามในปางที่7นี้ก็คือการได้กลับไปรวมร่าง กับพระนารายณ์ เป็นอมาตมันอ่ะเขาเรียกคือคนอินเดียเขาจะเรียกเป็นอมาตมันนะก็คือว่าเป็นเซลล์ขนาดใหญ่ เปรียบได้กับเซลล์ขนาดใหญ่ เหมือนเซลล์ขนาดใหญ่ แตกออกมาตึ้งมัสยาอวตารแตกออกมาอีกตึ้ง เป็นกฤษณะเป็นพระรามปางที่1ปางที่2กุรมารอวตารแล้วก็มีนรสิงห์ทีเนี้ย พระกฤษณะเมื่อแยกออกมาแล้วพระกฤษณะไม่ได้กลับไปรวมร่าง ในบรรดาปางที่แยกออกมาเนี่ย ในบรรดาปางทุกปางที่แยกออกมา มีแค่ปางเดียวที่กลับไปรวม ร่างกลับไปรวมร่าง ก็คือปางของพระรามพระรามได้กลับไปรวมกับพระนารายณ์ เปรียบได้กับการกลับมาคืนดีกันการหวนกลับไปสู่ที่จุดตั้งต้นการได้เริ่มต้นใหม่ เป็นปางเดียวที่ได้รวมปาง กุรมาวตารหรือปางนรสิงห์ไม่ได้กลับ นรสิงห์ ที่ดุที่หน้าเป็นสิงโตทีเนี้ย คือเอ๋มองว่านะ ชาวราศีกันกับชาวลัคนากันในเดือนพฤศจิกายนเนี้ยเอ๋กำลังมองว่าถ้าคุณอะทำงานเป็นหากคุณทำงานเป็นทหาร ตำรวจ ข้าราชการจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งดีด้วยหากคุณทำงานเป็นทหารตำรวจข้าราชการ เป็นครู คุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งดี และมีเกณฑ์จะได้รับใช้เจ้านาย แต่ คุณจะเดือดร้อนทางด้านคดีความตามมา เพราะอาสารับใช้เจ้านายหรือไปยุ่งกับเรื่องชาวบ้านจนตัวเองมีคดีนะ คุณจะเดือดร้อน คุณจะเดือดร้อน เพราะว่า คุณจะเดือดร้อน เพราะคุณไปยุ่งกับเรื่องชาวบ้าน จะมีปัญหาทางด้านกฎหมายเข้ามา ในบางท่านอาจจะได้ไปทำบัตรประชาชนใหม่ ทำใบขับขี่ ทำบัตรประชาชน ทำใบขับขี่ ทำวีซ่า หรืออะไรก็ตาม ในเดือนพฤศจิกายน ชาวราศีกันอาจจะเดินทางไปทำงานเมืองนอก ก็เลยต้องไปยื่นเรื่องขอวีซ่า ยื่นเรื่องขอวีซ่า เพื่อที่จะได้ไปทำงานต่างประเทศ จะเกี่ยวข้องกับการเดินทาง ใบนี้จะเกี่ยวข้องกับ การทำงานต่างประเทศ แล้วก็เป็นไพ่ที่เกี่ยวข้องกับ travel การท่องเที่ยว งานที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวงานด้านต่างประเทศ คนที่ทำธุรกิจที่เกี่ยวพันกับคนต่างชาติอ่ะ ไพ่ใบนี้จะเกี่ยวกับซีฟู้ดด้วยนะ ซีฟู้ด ตั้งแต่ขายปลาหมึกย่างริมถนน ยันเจ้าของร้านซีฟู้ดริมทะเลอ่ะ จะตีไข่แตก คนที่ทำธุรกิจขายอาหารทะเล ขายปลาหมึกย่าง รถเข็น ปลาเผา ขายหอย หอยแบบส้มตำแล้วก็เป็นพวกหอยอ่ะ หอยแครงลวกกับแก้มเหล้าเนี่ย ก็คือว่าคุณจะหาเงินหางานอะไรตรงเนี้ยได้ดีเลย คุณจะหาเงิน จากธุรกิจในกลุ่มที่เกี่ยวกับ travel งานที่เกี่ยวกับ travel ธุรกิจที่เกี่ยวกับ หอย เอ้ยไม่ใช่ <laughs> ธุรกิจที่เกี่ยวกับต่างประเทศ อาหารทะเล ธุรกิจที่เกี่ยวกับอาหารทะเล ธุรกิจที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยว ขายปลาทูน่ากระป๋อง ขายปลาทูอะไรแบบเนี้ย ดี แต่มีอย่างหนึ่งอ่ะ ที่เอ๋ไม่โอเคเท่าไหร่นะ ชาวราศีกันกับชาวลัคนากันในเดือนพฤศจิกายนนี้ คุณจะ เจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบาย มีเกณฑ์ป่วย มีเกณฑ์ไม่สบายเข้ามานะ ป่วยไม่สบาย สำหรับคนที่ทำอาชีพเป็นหมอ เภสัชกร หมอยาสมุนไพร คนเก็บศพ สัปเหร่อ คนเก็บศพ คนขายโลงศพ เงินดี คนที่ทำอาชีพพวกเป็นหมอ เป็นหมอเป็นพยาบาลเภสัชกรกายภาพบำบัดเทคนิคการแพทย์สัปเหร่อ งานเยอะได้เผาศพทั้งวันทั้งคืนเลยคนที่ทำงานเป็นสัปเหร่อก็คืองานดีเงินดีคนที่ทำงานเป็นหมอก็คือลูกค้าเยอะคนไข้อื้อเลยคนป่วยเต็มเลยคนป่วยเต็มเลย คนที่เป็นเภสัชกรก็ขายยาดีขายชุดตรวจได้คนที่เป็นหมอสมุนไพรขายของดีนะคะ คุณติดเหล้าหรือเปล่า เรามองว่าคุณเป็นคนดื่มจัดกินเหล้าเก่งนะในเดือนพฤศจิกายนนี้คุณจะมีความสุขมากกับการกินเบียร์กินเหล้าดื่มเหล้าดื่มเบียร์จิบไวน์อะไรประมาณนี้แล้วก็ฟังเพลงที่คุณมีความสุข คุณจะมีนารีอุปถัมภ์นะคุณจะมี นารีอุปถัมภ์และคุณจะได้นารีอุปถัมภ์และจะได้ บุรุษอุปถัมภ์ด้วยไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่หมายความว่า illumination of the heart คุณน่ะจะต้อง ใช้ใจของคุณน่ะนำทาง บางครั้งเนี่ยคือคุณน่ะเชื่อคนอื่นมากเกินไปไม่เชื่อใจตัวเอง คือคุณน่ะหูเบา มีคนมาบอกคุณมีคนมาเป่าหูคุณว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ดีแต่ใจคุณน่ะคุณรักคนนี้มันไม่ต่างจากผู้ชายที่เอาโสเภณีเป็นเมียไงคือคนรอบข้างอ่ะรับไม่ได้คนรอบข้างไม่โอเคแต่ใจคุณบอกอะว่าคนเนี้ย จะเป็นคนที่อยู่กับคุณไปจนแก่แล้วก็เป็นคนที่ทำให้คุณมีความสุขแล้วก็เป็นคนที่ว่าเข้าใจคุณแล้วก็เป็นคนที่ไปกับคุณได้มันเป็นไพ่ที่หมายถึงว่าให้หัวใจนำทาง อย่าใช้สายตาให้ใจนำทางจะดีกว่าในบางครั้งเนี่ยเนื้อคู่ของคนเราอ่ะมันก็ไม่เหมือนกับในซินเดอเรลล่า <laughs> มันไม่เหมือนสโนไวท์ไม่เหมือนซินเดอเรลล่าบางครั้งอ่ะคนที่มาเป็นเนื้อคู่เราในชาติเนี้ยอาจจะเป็นคนที่ <laughs> หน้าตาไม่เอาไหนหน้าตาขี้เหร่หล่อเหมือนศพอะไรประมาณนี้ <laughs> หรือแบบฮาโลวีนมาแล้วอะไรประมาณนี้ก็ได้บางครั้งเนี่ย ความเป็นเนื้อคู่อ่ะมันเป็นเรื่องของอดีตชาติซึ่งมันมีความพันผูกซึ่งบางคนเนี่ยแค่เจอกันครั้งแรกเนี่ยก็รู้สึกถูกชะตาแค่เห็นหน้ากันครั้งแรกก็รู้สึกรักหรือบางคนเนี่ยแค่เห็นหน้ากันครั้งแรกก็รู้สึกเกลียดแบบไม่มีเหตุผลแล้วนั่นก็คือเป็นสิ่งที่คุณน่ะจะต้องสัมผัสได้ด้วยใจไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ดีมากเลยนะคะ คุณจะได้ก้าวหน้าในหน้าที่การงานจะมีชื่อเสียงในสายงาน จะมีชื่อเสียงในสายงานมีคนมองคุณเป็นไอดอลเป็นฮีโร่แล้วก็คุณน่ะจะสามารถที่จะเอาชนะศัตรูได้ในสงครามนะคะ คุณสามารถเอาชนะศัตรูได้ในสงคราม ส่วนไพ่ใบเนี้ย Sexual power Union with a good married partner Detachment from left unpacked chain Number benefit from worry enjoyment to liberation คุณจะได้เจอ <laughs> คนที่เก่งเรื่องบนเตียงมาก หรือแบบมีพลังทางเพศที่power <laughs> เป็นแบบประมาณ sexual power คือเป็นคนที่เก่งเรื่องบนเตียง หรือเป็นคนที่ เก่งเรื่องบนเตียง หรือเป็นคนที่ไม่ได้เก่งเรื่องบนเตียง แต่เป็นคนที่สามารถให้ความสุขคุณในเรื่องเซ็กได้ดีมาก คุณจะได้เจอกับใครบางคน สาวโสด หนุ่มโสด สาวโสด หนุ่มโสด พ่อม่ายแม่ม่ายเนี่ย คุณจะเจอแบบ sexual sexual ไม่ใช่เป็นพวกไบเซ็กชวลนะ ไม่ใช่ไบเซ็กชวลแต่เป็นคนที่แบบ มีแรงดึงดูดทางเพศสูง เซ็กซี่ เซ็กซี่ มีแรงดึงดูดทางเพศสูง เห็นปุ๊บแล้วไฟติดปั๊บ เหมือนน้ำมันกับไฟอะไรประมาณเนี้ย คุณจะได้เจอหนุ่มฮอต สาวฮอต หรือได้เจอคนที่ เก่งเรื่องบนเตียง แล้วก็เป็นคนที่แบบคุณอยู่ด้วยแล้วคุณมีความสุข ทำให้คุณสนุกสนาน และทำให้คุณเนี่ยรู้สึกว่า คุณจะมีความรู้สึกว่าคนคนนี้เป็นคนที่คุณน่ะอยากจะได้มาเป็นคู่ของคุณ คุณอาจจะไปตกหลุมรักผู้หญิงที่เก่งเรื่องบนเตียง คุณอาจจะไปตกหลุมรักแม่ม่าย ไปตกหลุมรักสาวแก่แม่ม่ายที่เก่งเรื่องบนเตียงก็ได้ อะไรสักอย่างหนึ่งที่ เกี่ยวกับเรื่อง เซ็ก นี่เรามาดูขยายนะคะ สิ่งที่คุณรอคอยอ่ะจะสมหวังในเดือน หน้าร้อนอ่ะ summer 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 นั่นก็หมายความว่าสิ่งที่คุณเคยอธิษฐานจิตขอพรไว้จะสมหวังในฤดูร้อน ปีหน้า ประมาณเมษา สิ่งที่คุณเคยขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อ่ะ อาจจะเรื่องอะไรก็ไม่รู้นะ เรื่องลูก เรื่องนู้นเรื่องนี้ มันจะไปสมหวังปีหน้าช่วงเมษาไปแล้ว เมษาไปแล้วนะ Spring Spring ก็จะเป็นช่วงเนี่ยแหละ จริงๆแล้วสปริงจะเป็นช่วงพฤศจิกาธันวานะ สปริงอ่ะ ในเดือนที่ จะมาถึงนี้ช่วงประมาณพฤศจิกาธันวาเนี้ย ชีวิตรักของคุณจะเบ่งบานนะคะ blossom blossom นะคะ เป็นความเบ่งบานเหมือนดอกกุหลาบแรกแย้ม คุณต้องใช้ความอดทนให้มากในการดำเนินชีวิต มันจะมีเรื่องหนักๆเข้ามาทำให้คุณต้องเครียด คุณอย่าพยายามทำอะไรที่มันเสี่ยงนะ คุณอย่าพยายามทำอะไรที่มันเสี่ยง เพราะว่าสิ่งนี้จะทำให้คุณเนี่ยเจ็บไปจนตาย หรือคุณอาจจะตัดสินใจอะไรบางอย่างที่ผิด จะมีเรื่องความรักเข้ามาเป็นความรักของ บทเรียนชีวิตเป็น love life เป็นความรักที่เร่าร้อนรุนแรง เป็นช่วงที่ว่าคุณน่ะจะได้เรียนรู้คำว่ารัก เป็นช่วงที่มีความรักเข้ามา ได้จัสติกด้วยนะ นี่8เหรียญ คุณเห็นไหม ผู้หญิงคนนี้เขาเหมือนเภสัชกรเลยนะ หรือไม่ก็พวกหมอสมุนไพร ข้างหน้ามีสมุนไพร มีนี่หมดเลยอ่ะ มีสมุนไพร แล้วก็มีกองตำรา แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นพวก ส่วนผสมต่างๆ เป็นผงอ่ะ อันนี้การฝึกสมาธิ คนที่ขายยาสมุนไพร เภสัชกร พวกหมอเภสัชกร พวกขายยาสมุนไพรเนี่ย คุณจะหาเงินได้เยอะมากเลยนะ แล้วก็ในเดือน พฤศจิกายนเนี้ยจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องคดีความ หรือคุณอาจจะต้องยื่นเรื่องทำวีซ่า ทำพาสปอร์ต ทำวีซ่าอะไรประมาณเนี้ย คุณจะมีนารีอุปถัมภ์นะ ใบเนี้ยคือนารีอุปถัมภ์ มีนารีอุปถัมภ์ คุณจะมีความสุขมากขึ้นและจะได้ท่องเที่ยว และก็ได้เดินทางไกล จะมีคนอิจฉาริษยาคุณนะ แต่ไพ่ใบนี้เอ๋มองว่าคุณน่ะจะเดือดร้อนถ้าไปยุ่งกับเรื่องของชาวบ้าน คุณจะมีปัญหารักต่างวัย หรืออาจจะมีผู้หญิงที่อายุมากกว่ามาชอบ คุณจะมีผู้หญิงที่แก่กว่ามารักมาชอบค่ะใบเนี้ย มีผู้หญิงที่แก่กว่ามาชอบ แต่ในใจลึกๆของคุณนะ ถึงคุณจะมีผู้หญิงแก่กว่า ถึงคุณจะมีผู้หญิงแก่กว่ามารักมาชอบคุณ แต่ในใจลึกๆของคุณนะ บอกได้เลยว่า คือคุณน่ะตั้งใจจะกลับไปคืนดีกับคนรักเก่านะ แล้วก็เป็นช่วงที่ว่าคุณอะสุขภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่ สุขภาพไม่ดีเท่าไหร่ จะเป็นเกี่ยวกับโรคกระเพาะ โรคจะเป็นเกี่ยวกับโรคกระเพาะอ่ะเนี่ย จะเป็นเกี่ยวกับโรคเนี่ยช่วงท้องอ่ะ ให้ระวังโรคกระเพาะ ทานอาหารไม่ตรงเวลาท้องผูก ปวดท้อง ท้องผูก ไม่ถ่ายอะไรประมาณนี้นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้ ท่านใดที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัว กรุณาแอดไลน์มานะคะ